มี ช่องได้ยิงนะครับโดนเบียดอยู่ ชลวิทย์เปิดเข้าไปมงมาซาเลสดิดกลับมาแล้วปั่นลูกนี้เสียบตาข่ายครับโอ้โหอนันต์ยอดสังวาลครับโอ้โหยิงไล่ไปแล้วครับ2-3ครับลำพูน มีเสียบอีกเสาหนึ่งมาก็เป็นประตูแรกของเจ้าตัวด้วยในการเล่นฟุตบอลอาชีพ M150 แชมเปี้ยนชิพครับอนันต์ยอดสังวาลครับ
คืนกลับมาให้อดุลโอ้ทำชิงลูกนี้สวยครับอนันต์เลี้ยงจี้ไปผ่านไปหนึ่งด่านแล้วยิงมาแล้วนี่โอ้แล้วบอลฉลับเปลี่ยนทางเข้าประตูไปเลยครับโอ้โหจากที่จะเสียประตูกลายเป็นได้ประตูครับแล้วอนันต์ยอดสังวานแผลงฤทธิ์ครับ
แล้วหลังบ้านมีใครอยู่ครับตอนนี้ทิ้งมันที่ว่างสวยเลยครับอนันต์ เจอกับวรินทร์ครับอนันต์มีความเร็วเหมือนกันแต่ว่าเหลี่ยมลูกนี้เอาชนะได้แล้วอนันต์หลุดเข้าเขตโทษแปรลูกนี้เรียบร้อยครับปิดกล่องเลยครับลำพูนขึ้นนำชนะ3-0ครับจากอนันต์ยอดสังวาน
อนันต์เบิ้ลจังหวะเดียวสวยครับ ขวามีไม่ให้ครับยัดไปที่อาทิตย์ไหลต่อให้กับอนันต์ยอดสังวานยิงโอ้โหตึงตะข่ายไปเลยครับ ลำพูนวอริเออร์สารนำอีกแล้ว2-1จากโฟแบร์ อนันต์ยอดสังวาน
ประตูที่ 4 ใน M150 Championship ของอนันต์ยอดสังวานนะครับ โดดเด่นตั้งแต่ช่วงครึ่งเวลาแรก และนี่คือการจบสกอร์ที่เฉียบขาดอีกครั้งหนึ่งของเขาครับ ต้องชื่นชมเลยว่าปีนี้เป็นปีทองของเขาจริงๆเลยครับ จ่ายมาเหมาะเหม็งและคือความแม่นยำของอนันต์ยอดสังวานครับ แตะหนึ่งทีแล้วก็เอาเสาแรกเลยเรียบร้อยครับ2-1
ต้องชมการจับบอลหรือ first touch จังหวะแรกของอนันต์นี่จะเห็นได้ว่าตลอดทั้งเกมเขาแตะบอลจังหวะแรกนี่ได้เปรียบตลอดนะครับ